เรามาเย็บสโลงไว้ใช้งานกันค่ะทุกคนมาดูวิธีเย็บสโลงหรือว่าวิธีเย็บเข้าถ้ำนะคะ เราจะวาง ริมผ้า2ชิ้นประกบกันแบบนี้นะคะ ชิ้นข้างล่างให้เลยไปประมาณ1เซนนะคะ เพื่อที่จะพับเก็บล้มตะเข็บอีกรอบนะคะ เวลาเราจะเย็บ เราก็พับลงมาครั้งหนึ่งนะคะ พับริมส่วนที่ยื่นออกไปด้านล่าง พับลงมาครั้งหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เย็บนะคะ เราก็ต้องดูลายให้ตรงเหมือนกันนะคะทุกคน เวลาเราเย็บเราก็ต้องดูลาย ให้ตรงกันจะได้สวยๆนะคะ พับริมด้านล่างทบเข้ามานะคะ เป็นวิธีเย็บเข้าถ้ำหรือว่าเย็บสโลงไว้ใช้งานนะคะ ถ้าใครกลัวลายไม่ตรงใช้เข็มหมุดกัดล็อกลายไว้ก่อนก็ได้นะคะ เย็บให้ตลอดแนวนะคะ เย็บให้ตลอดแนว เย็บให้ถึงชายนะคะ ตลอดความยาวของสโลงของเรานะคะ ดูริมผ้าให้ตรงนะคะ ด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะเย็บล้มตะเข็บนะคะ กางตะเข็บออกนะคะ กางตะเข็บออกเย็บรอบสองนะคะ เสร็จแล้วพับลงไปเพื่อที่จะเก็บตะเข็บ เพื่อที่จะเก็บริมผ้านะคะ ดูลายด้วยนะคะ ถ้าเราจับลายให้ตรงเขาก็จะสวยนะคะ เป็นวิธีเย็บเข้าถ้ำหรือว่า เย็บสโลงไว้ใช้งานนะคะ ล้มตะเข็บเลย เย็บรอบสองมันก็จะเร็วหน่อยนะคะ ถ้าลายห่างๆแบบนี้เราก็จะจับลายดูลายง่ายนะคะ บางผืนบางลายก็จะถี่ แต่ถ้าใครกลัวลายไม่ตรงเราก็ใช้เข็มหมุดกัดล็อกลายก่อนเย็บ ลายจะได้ตรงนะคะ เย็บให้สุดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมถ้าเราจับลายให้ตรงลายเขาก็จะออกมาสวยนะคะ เรามาพลิกดูด้านนอกกันนะคะ นี่ตะเข็บเขาก็จะสวยลายเขาก็จะตรงนะคะ เวลาเราเย็บเราก็ต้องดูลายจะได้สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นวิธีการเย็บเข้าถ้ำหรือว่าเย็บสลงไว้ใช้งานนะคะทุกคน นี่ จับลายล็อกลายให้สวย เป็นวิธีเย็บเข้าถ้ำนะคะ นี่ ลายตรงสวยงามค่ะ